คร <มา S 1> <ม>ับผมครับ สครับค่ะพี่ปอพี่เพย์คือรางวัลวันนี้น้องใรางวัลอะไรสวัสดีครับบ้าผมก่อนคนแรกครับรองเท้ผมได้เป็นรางวัลไวโปอไทยแลนด์เบรคชูนิวฟอร์ดอาร์จิสครับผมพยายจะแปลไทยแล้วแต่ผมกลัวแปลผิดก็เลยอ่านเป็นชืน่อเลยลกันก็เป็นรางวัลที่ภูมิใจมากครับเป็นจริงๆริงไวโป๊ะเป็นอาวุธชั้นชีพ อ่าแต่ต้นที่เราใช้ตัง้งแต่แรกในการสื่อสารกับแฟนบชาวจีนหรือว่าลงอะไรก็ตามที่อยากให้แฟนๆชาวจีนได้เห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกได้รางวัลจากทางอวยปอรู้สึกเป็นเกียรติมากครับครับผมแล้วก็ของผมนะครับนี่อวยพอไทยแลนด์เบสท์พรอมิชชั่นอาร์ติสนะครับก็สุดดีใจมากนคนอย่างตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้รับรางวัลน,นะครับแล้วก็ ดีใจอรั่่ขอบคุณดีใจครับอยากขอบคุณพี่พี่แฟนคลับทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณพี่พี่ทีมงานทุกคนพี่พี่สื่อทุกคนครับเพราะว่าอย่างที่บอกเสมอว่าถ้าเกิดแบบไม่มีพี่พี่ทุกคนก็พวกเราทั้งสองคนก็อาจจะไม่ได้รับรางวัลนี้ด้วยก็ได้ครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับทางหวยปอกกลลาด้วยครับเพราะว่าพวกเราทั้งสองคนนะครับก็อย่างที่บอกมีแฟนคลับจีนเยอะครับวยปอก็เหมือนแบบเป็นสื่อกลางเนาะเป็นสะพานที่ทําให้ทั้งผมแล้วก็พี่พี่แฟนคลับทุกคนได้สื่อสารแล้วก็เข้าถึงกันไดมคครรัับบ ติดนู้เราแบบเด็ก มึจริงๆแค่ทุกอย่างเลยครับทุกอย่างที่อัปเดตฝั่งไทยก็จะมะฝั่งนู้นด้วยเพราะบางอย่างแบบพี่ๆก็ข้ามมาดูฝั่งนี้ไม่ได้นะแล้วก็เตรียมจะอัปเดตให้เท่ากาันอะไรเงี้ยหรือบ,บางอย่างก็งจะแปลให้ด้วยเพราะว่าบางอย่างก็แบบเอออยากให้พี่เข้าใจด้วยอะไรใช่ครับหรือบางทีแบบว่าพวกผมทั้งสองคนก็มีบินไปทํางานที่จีนบ่อยครับวันนี้ก็แฟนคลับก็จะอยากรู้แบบไปกินอะไรไปเช็คอินที่ไหนบ้างไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างก็จะพยายามอัปเดตเหมือนเป็นฟิลเหมือนไลฟ์สไตล์ให้กับพี่พี่ เหมือนเหมือนแม่แม่รับกลับบ้านใช <laughs> น่คือคือผมว่าความพอรู้สึกต่างกันเล็กน้อยเหมือนว่าเวลาที่อยู่ที่ไทยทุกคนเหมือนแม่แม่เหมือนมาเที่ยวไทยก็เขาน่าจะตื่นกับที่บ้านเดงเนาะแต่เมื่อ,อไรที่ไปไปเมืองจีน ทุกคนรู้ว่าทุกคนอยากจะให้เราทําอะไรรู้ว่าอยากอยากให้เรากินอะไรอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยทุกครั้งที่จเจอเลยมีประโยคในการพูดคุยกันหลายเรื่องเช่นมาเนียก,กินนี่หรือยังมาที่นี่ไปเทียย่ยวนี่หรือยังหรือมาที่นี่แบบได้ทําอะไรนี่ยังอะไรเงี้ยมันเหมือนแม่แม่ชวนลูกไป,ปเที่ยวที่บ้านมันอบอุ่นครับใช่ครับรวมถึงก็ยังได้เจอพี่พี่แฟนขับหน้าใหม่ๆหม่เลยครับเพราะว่า เหมือนบางคนก็ไม่มีโอกาสได้บินมาหาเราที่ไทยครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราทั้งสองคนได้บินไปหาเขาแทนเพราะงั้นทุกๆครั้งที่ได้ได้บินไปหาแต่ละเมืองครับก็จะดีใจมากที่แบบพี่แฟนคลับดีใจที่ได้เจอพวกเราทั้งสองคนับเอาแล้วเวลาที่แฟนคลับเขาบินมาหาเราที่ไทยเรามีแนะนอเขาบอกว่าโอ้ยเยอะผมว่าเป็นลิสเลยตอนนี้เป็นลิสเลยครับอย่างผมชอบชอบทานอาหารก็จะแนะนำร้านอาหารที่แบบเป็นฟิลโลเกอของไทย แบบว่าทั้งในกรุงเทพด้วยต่างจังหวัดด้วย,ก,ววยก็แนะนําพี่ๆเขาไปครับบางที่มีแต่ชื่อทยพี่พีแฟนเขาก็จะถามว่าอ่านยังไงนะคะอ่านไม่ออก <laughs> <laughs> ก็จะอัดเป็นคลิปวิดีโอไปครับแล้วเขาก็ไปตามกินกันได้นะครับคนก็บอกอร่อยอร่อยมากๆอย่างเช่นปลาดุสาเตียเป็นต้นก็งงว่าปลาดุสาเตียคืออะไร <laughs> ใช่ครับอย่างผมแบบต้มยำปลาทูพี่พีก็ฮะแล้วฉันจะไปซื้อจากร้านไหนสุดท้ายเขาก็ฟังไปแล้วก็ไปหาจนได้ครับ ใช่ครับผมดีใจครับรู้สึกว่าตอนนี้ก็หลายสเตจแล้วที่ได้พาโอวิโยูไปนั่งไปโชว์ครับรู้ตัวว่าแต่สเตจก็อยากให้มันมีความแตกต่างไปในทุกสเตจแล้วก็อยากให้ทุกคนสัมผัสวัฒนธรรมใหม่ทุกครั้งอย่างเช่นงานวันนี้ก็ตั้งใจดีไซน์โชว์ใหม่ดีไซน์อะไรใหม่ใกับงานวันนี้ให้มันพิเศษสำหรับงาน ใช่อยู่หน้าเวทีเลยเขาอยู่ตุตลอดเวลาเป็นคนเตรียมชุดเตรียมทุกอย่างให้แบบพร้อมมากๆเลยครับมันก็ดีใจที่เหมือนผมมาเห็นเขาแต่งเพลงมาตั้งแต่ช่วงปี2ปีที่แล้วค่าเขาแต่งเองตั้งแต่เนื้อร้องทํานองเลยรก็รู้สึกว่าแบบโอ้อยากเห็นสักวันที่ที่เพลงเขาได้ปล่อยแล้วมันก็มาถึงนี้จริงๆดีใจครับที่เขาแต่งเพลงมาแบบมันมาจากใจของเขาจริงๆ ใช่เป็นพีเท่านั้นหรือเปล่า only you ป้าฮอกเป็นพีเท่านั้นเป็นพีเท่านั้นประมาณนั้นดีใจนะเมื่อกี้ตอนร้องเพลงบนแบ็คดอปจอก็ยังมีรูปผมด้วยเหมือนอยู่กับน้องทุกที่ครับไม่แล้วตอนที่เขาแต่งแบบพี่พีเคยฟังตั้งแต่ทั้นตอนการกแต่งเคยฟังดับแรกดับแบบดับที่ยังไม่เสร็จเลยใช่ครับแบบยังโลน ยังล้นๆดับแรกเคยเห็นตอนเขาแบบว่านั่งเขียนเนื้อเนื้อเพลงครับหลังจากนั้นก็ก็หายไปนานมา,มา,ากๆจนมาปล่อยเลยครับแล้เร่แคือด้วยความที่แบบฝอเขาเป็นคนมีมีไอเดียในหัวอยู่แล้วบางทีเขาก็จะแบบว่าเขาจะเหมือนนี่เหมือนชื่อรางวัลเลเบ็ k t ูฟอร์ตนิวนิวฟอร์ตนะครับเขาก็จะเหมือนพาทุกวิกตจพาแบบ ทุกขอบเขตไปได้ทําให้แบบคเขาสามารถทําอะไรออกมาได้ตัวเองก็ผมเลยเป็นวนนที่แบบอยากรู้ว่าถ้าเกิดมันมาจากไอเดียข้างจริงจ,งจะออกเป็นไงแล้วก็ก็จะชมเขาแบบเออเขาร้องเก่งขึ้เยอะมากมาตั้งแต่วันแรกที่แบบอยู่ด้วยกันมาครับแล้วเพลงที่สองจะไปเยอ้เลยเหรอครับ <laughs> เออคิดว่าอย่างน้นก็ปีหน้าครับขอเวลาไม่รู้ว่าจะแต่งเองหรือว่าหรือว่าจะมีพี่ๆช่วยแต่งแต่ว่าอย่างน้อยคิดว่าปีหน้านอนคิดว่าหลังจากช่วงซีรีส์เรื่องนี้สร็ ครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วนะครับครั้งแรกเริ่มไปแล้วก็ได้อ่านบทคร่าวๆไปแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ตารางทั้งสองคนน่าจะแน่นขึ้นครับเพราะราเตรียมเตรียมเปิดกล้องด้วยแล้วก็คิดว่าทุกคนจะได้ดูก็น่าจะช่วงปีหน้าครับยังครับเดี๋ยวเหมือนจะมีงานไลน์ประกาศอยู่แต่ว่ายังบอกไม่ได้เมื่อไหร่แต่ว่าเร็วๆนี้ครับแล้วก็แต่เราก็มุ่งหน้าแบบก่อนไลน์ up, แล้วก็มุ่งหน้าถ่ายไปก่อนเวิร์กช็อปไปก่อนให้เดี๋ยวรอประกาศทีเดียว มันเข้มข้นอ่ะเข้มข้นมากเรียกว่าพลิกแบบพลิกบทบาทจาก2เรื <t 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 ่องที่ผ่านมาของพวกเราทั้งสองคนเลยครับใครที่แบบว่าอยากเห็นความแบบความเท่อยากเห็นความเข้มข้นของเนื้อเรื่องผมบอกว่าเรื่องที่3เนี่ยทุกคนตั้งตารอได้เลยครับใช่บริการบริการครับเรียกว่ามีมีความเราเราติดเราติดถัวอบริการเป็นแนวบอกได้เป็นแนวนักธุรกิจเป็นเชื่อเฉกในในมุมของธุรกิจใช่สนุกสนุกดีครับ ขึ้นใช่โตขึ้นทั้งคู่ครับส่วนผมอายุถ้าเกิดเทียบกับตัวละครก็น่าจะเท่าเท่ากันครับเท่าเท่ากันก็คือ22ใช่ใช่ครับ22ครึ่งครับรอนนั้นมีความดิบเถื่อนขึ้นใช่ครับผมเปิดมาแล้วน่าจผมว่าใช้คำนี้ไม่ไม่ค่อยเกินจริงเท่าไหร่แอบใช้ได้ครับใช่ครับแล้วพี่พีจะมีปีกเนาะลาก คือผมว่าล่าสุดเห็นว่าแบบว่าเขาตามหาศิลปินมาโคเว v e r เพลงด้วยออก็เลยคิดว่าเอา้าเรายังไม่ใช่ศิลปินเราเป็นแค่นักสแสดงด้วยถ้ออางั้นมันต้องมีเพลงและออหลังจากนั้นก็เลยคิดทอว่าหรือว่าเราจะต้องแต่งเพลงขึ้นมาสักเพลงหนึ่งเพื่อจะได้เป็นศิลปินให้นอนได้มาเชิญเราไปโคเออว v e r ก็คิดว่าเดี๋ยวรอดูปีหน้าครับเผื่อจะแบบมีซิงเกิลใหมเขามาง ตามความช้าของศิลปินสัญญาผมสัญญาครับว่าจะออกมาให้เร็วที่สุดครับสัญญาครับว่าปีหน้าจะออกสัญญาครับปีหน้าจะออกอย่างน้อยปีหน้าก็มีประมาณ3 6 5วันคหับเดี้าวันครับเดี๋ยววันธันวาเจอการเขาดาวไม่ไม่ผมรอได้เสมอครับใช่รออืมอลลียูความซัพพอร์ต เออโอเคแล้วค่ะรับผมขอบคุณมากเลยครับบรรยากาศบรรยากาศครับบรรยากาศอ่ะครับผมอ่ะ